เรื่องหลงกลิ่นเทียนหอม วันหยุดในฤดูหนาว มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในภาคเหนือมากกว่าปกติทำให้กิจการโรงแรมที่พักต่างๆมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจนเต็มและติดจองยาวตลอดซีซั่นช่วงนั้นช้างกับเพื่อนอีก2คนก็เดินทางมาจากอยุธยาเพื่อมาเที่ยวเชียงใหม่พวกเขามุ่งหน้ามาที่โรงแรมที่จองเอาไว้ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งพอมาถึงกลับพบว่าไม่มีข้อมูลการจองของพวกเขาซึ่งอาจจะเกิดจากปัญหาการขัดข้องของระบบคอมพิวเตอร์เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นทางช้างและเพื่อนจึงโทรเช็คที่โรงแรมอื่นๆซึ่งก็เต็มจนหมดแล้วเพราะเป็นช่วงเทศกาลเจ้าของโรงแรมนั้นเลยแนะนำให้เขาเดินทางไปพักที่ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังหรือคนเคยมาพักเยอะสักเท่าไหร่แต่ที่นั่นก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพักได้ตลอดซึ่งมันอาจจะว่างก็ได้ช้างกับเพื่อนๆก็เลยต้องเดินทางต่อกันอีกหลายกิโลเพื่อไปยังที่พักตรงนั้นแม้อุปสรรคจะเยอะแต่พวกเขาทุกคนก็ได้ห้องพักของตัวเองคนละห้องในราคาที่เหมาะสมเพราะห้องที่นั่นค่อนข้างทรุดโทรมราคาจึงไม่แพงเท่าไหร่ช้างและเพื่อนๆจึงคิดว่าคืนนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนดีกว่าต้องไปเดินหาที่อื่นเผื่อพรุ่งนี้ถ้ามีที่พักที่ดีกว่านี้ก็ค่อยย้ายกันป้าแจ๋วซึ่งเป็นเจ้าของที่พักที่นั่นก็ออกมาต้อนรับพวกเขาพร้อมทั้งบอกว่าที่พักที่นี่ทรุดโทรมไปหน่อยเพราะถูกปล่อยว่างมานานเนื่องจากโรงแรมใหญ่ๆก็ดึงลูกค้าไปจนหมดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเลยไม่ได้เตรียมเอาไว้พร้อมป้าแจ๋วเลยต้องไปเรียกส้มซึ่งเป็นเด็กสาวชาวเขาให้รีบมาปัดกวาดดูแลที่พักให้รวมถึงป้าแจ๋วยังเอาแบงค์500ให้ส้มไปซื้อของที่ตลาดโดยที่แกเขียนรายการของที่ต้องซื้อไว้ให้พอเก็บห้องเสร็จส้มก็ปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปตลาดซึ่งตลาดก็อยู่ห่างจากที่พักประมาณ2กิโลเมตรส้มก็ซื้อของได้แค่ไม่กี่อย่างเพราะเงินใกล้จะหมดแล้วทำให้ส้มไม่ได้ซื้อของรายการสุดท้ายเพราะจากราคาของมันเงินที่เหลือก็ไม่พออยู่ดีสุดท้ายก็ขาดเทียนหอมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่พักไปซึ่งป้าแจ๋วแกดันไปเขียนเอาไว้รายการสุดท้ายตรงด้านล่างส้มจึงคิดว่าเดี๋ยวจะควักเงินของตัวเองออกก่อนแต่พอเปิดกระเป๋าดูก็เจอแค่เหรียญ10เหรียญเดียวสุดท้ายส้มก็ต้องปั่นจักรยานเพื่อกลับมาที่ห้องและเอาเงินกลับไปซื้อของเพิ่มทั้งๆที่ระยะทางก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นอีกอย่างฟ้าก็เริ่มมืดแล้วส้มได้แต่คิดในใจว่าความงกของป้าแจ๋วนี่แหละที่ทำให้เธอต้องเหนื่อยเสมอเย็นนั้นส้มปั่นจักรยานไปบ่นไปก่อนจะเหลือบไปเห็นศาลาอยู่ข้างทางแต่สิ่งที่เตะตาเธอในตอนนั้นก็คือมีเทียนหอมจำนวนมากวางอยู่หน้าศาลส้มจึงชะลอรถและจอดจักรยานเธอเดินไปข้างหน้าศาลยกมือไหว้หนึ่งที ก่อนที่จะหยิบเทียนหอมทั้งหมดใส่ถุงกลับบ้านไปด้วยพอไปถึงที่พักส้มก็นำของที่ซื้อทั้งหมดมาให้ป้าแจ๋วแถมป้าแจ๋วยังเรียกหาเงินทอนอีกพอส้มตอบว่าไม่มีป้าแจ๋วก็บ่นและรีบไล่ส้มไปทำกับข้าวให้แขกกินส้มจึงรีบหยิบพวกน้ำดื่มผ้าขนหนูและของใช้อื่นๆรวมถึงเทียนหอมเข้าไปให้แขกด้วยวันนั้นส้มก็กลับมาจัดแจงทุกอย่างให้กับแขกทั้ง3ห้องรวมถึงห้องอื่นๆที่ไม่มีแขกเข้าพักด้วยเพราะส้มคิดว่าถ้าห้องพักที่อื่นเต็มเดี๋ยวก็จะมีแขกอื่นตามเข้ามาพักอีกส่วนป้าแจ๋วก็ช่วยนำอาหารไปเสิร์ฟให้แขกในขณะที่แขกกินข้าวอยู่ส้มก็ต้องกวาดถูห้องที่เหลืออีก7ห้องซึ่งกว่าจะทำเสร็จก็ปาไป4 ทุ่มกว่าแล้วเธอจึงรู้สึกเหนื่อยมากในขณะที่เธอเดินกลับมาและต้องผ่านหน้าห้องพักของแขกส้มก็เหลือบไปเห็นแขกห้องแรกเปิดประตูออกมากลางดึกแล้วเขาก็เดินออกไปจากห้องโดยไม่พูดไม่จาอะไรขณะส้มทักทายเขาเขาก็ไม่ตอบแถมไม่มองหน้าเธอด้วยซ้ำด้วยความเหนื่อยส้มก็เลยรีบเดินกลับไปที่ห้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วเธอก็นอนหลับไปเลยจนประมาณเที่ยงคืนป้าแจ๋วก็โทรมาตามให้เธอมาช่วยหาแขกหน่อยเพราะมีแขกอยู่ห้องหนึ่งหายออกไปจากห้องพักโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เอาไปจนเพื่อนๆของเขาให้ช่วยตามหาพอส้มวางสายเสร็จเธอก็สงสัยทันทีว่าแขกคนที่หายไปใช่คนเดียวกันกับคนที่เธอเห็นเดินออกจากห้องหรือเปล่าส้มจึงลุกและรีบปั่นจักรยานมาที่ห้องพักของป้าแจ๋วและพอฟังป้าแจ๋วเล่าจบคนที่หายไปมันก็เป็นคนคนเดียวกับคนที่เธอเห็นจริงๆส้มจึงบอกป้าแจ๋วว่าเธอเจอแขกคนนี้คนที่ชื่อคุณช้างเดินออกจากห้องตอน4 ทุ่มและนั่นก็เป็นช่วงเวลาล่าสุดที่เพื่อนๆเห็นเขาทุกคนจึงพากันเดินออกตามหาและเนื่องจากป้าแจ๋วกับส้มเป็นคนในพื้นที่ทั้งคู่จึงออกไปตามหาที่ที่ไกลๆส่วนเพื่อนของช้างอีก2คนก็ช่วยกันหาใกล้ๆโรงแรมเพราะกลางป่ากลางเขาแบบนี้ถ้าเกิดคนออกไปตามหายไปอีกคนก็จะเดือดร้อนแน่ๆป้าแจ๋วจึงให้ทุกคนแลกเบอร์โทรศัพท์มือถือกันเอาไว้หากใครหาเจอหรือกลับมาก่อนจะได้โทรบอกกันพอแลกเบอร์กันเสร็จป้าแจ๋วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยมีส้มนั่งซ้อนท้ายทั้งคู่ขี่รถออกไปตามถนนแล้วตะโกนเรียกชื่อช้างแต่ก็ไม่มีเสียงขานตอบจนกระทั่งป้าแจ๋วขี่รถผ่านศาลส้มเลยลองส่องไฟฉายไปที่ศาลปรากฏว่าช้างแขกคนที่หายไปนอนหมดสติอยู่ข้างๆศาลป้าแจ๋วกับส้มจึงจอดรถและรีบลงไปปลุกแต่ปลุกเท่าไหร่ช้างก็ไม่ตื่นสุดท้ายป้าแจ๋วเลยต้องขับรถกลับไปที่พักเพื่อให้เพื่อนของช้างทั้งสองคนมาช่วยปลุกเขาและพากลับไปที่โรงแรมพอเพื่อนๆพาช้างกลับมาถึงห้องได้ทุกคนก็ช่วยกันปลุกแต่ปลุกเท่าไหร่ช้างก็ไม่ตื่นอยู่ดีจนป้าแจ๋วตั้งใจว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านกำนันและให้กำนันพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ส้มก็รู้สึกเอะใจและห้ามป้าเอาไว้ก่อนจากนั้นส้มก็ลองเอามือดับเทียนหอมดูพอเทียนถูกดับและควันเทียนลอยหายไป สักพักช้างก็ฟื้นขึ้นมา แต่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเดินไปที่ศาลได้ยังไง เขาจำได้แค่ว่ามีกลิ่นหอมลอยมาจากด้านนอก ซึ่งเขาก็สูดดมเข้าไป และหลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ถึงแม้แขกที่เข้ามาพักจะเป็นคนต่างถิ่นกันทั้ง3คน และแม้พวกเขาไม่อยากเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อว่าช้างอาจจะโดนดี สุดท้ายทั้ง3คนเลยมานอนกองกันอยู่ในห้องห้องเดียว ส่วนป้าแจ๋วก็รีบลากส้มออกไป และถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะป้าแจ๋วเห็นว่าส้มแสดงท่าทีมีพิรุธตั้งแต่ตอนที่ไปเจอช้างแล้ว ส้มเลยยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นคนหยิบเทียนหอมมาจากศาลเพราะขี้เกียจกลับไปซื้อที่ตลาดอีก ป้าแจ๋วเลยดุส้มเป็นการใหญ่ และกำชับว่าไม่ให้บอกแขก จากนั้นก็ให้ส้มเดินตรวจดูทุกห้องว่าห้องไหนที่มีเทียนหอมนี้อยู่บ้าง พอรุ่งเช้าป้าแจ๋วจึงรีบให้ส้มเอาเทียนหอมกลับไปคืนที่ศาลพร้อมกับทำพานดอกไม้และอาหารเพื่อไปขอขมาด้วย ส่วนช้างและเพื่อนๆก็พากันขอเช็คเอาท์เลย ป้าแจ๋วเลยอาสาพาทุกคนไปรดน้ำมนต์ที่วัดใกล้ๆเพื่อเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน ที่สำคัญสิ่งที่มองไม่เห็นจากศาลนั้นจะได้ไม่ต้องตามพวกเขาไปอีก